ปัจจุบันภาคการเกษตรส่วนใหญ่ของไทยยังมีการผลิตที่ไม่มีความสมดุลในแง่ของปริมาณผลผลิตและความต้องการของตลาด พืชหลายชนิดปลูกอยู่ในพื้นที่ที่มีความเหมาะสมน้อยหรือไม่มีความเหมาะสมเลย การปรับเปลี่ยนการเพาะปลูกชนิดพืชให้เหมาะสมกับลักษณะของพื้นที่จึงเป็นแนวคิดที่มีความสำคัญในการจัดการยกระดับประสิทธิภาพในการผลิตสินค้าเกษตรให้ดีขึ้นและเหมาะสมกับปัจจัยแวดล้อมทั้งในมิติทางด้านกายภาพของพื้นที่และมิติทางด้านการตลาดสินค้าเกษตรในภาพรวม ภาครัฐโดยกรมส่งเสริมการเกษตรจึงมีแนวทางการส่งเสริมปรับเปลี่ยนชนิดพืชให้เหมาะสมกับเขตการเพาะปลูกเกิดเป็นโครงการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตรตามแผนที่เกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุกที่มุ่งเน้นและสนับสนุนให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนการปลูกพืชให้เหมาะสมสอดคล้องกับลักษณะของพื้นที่และความต้องการทางการตลาดลดผลกระทบจากความไม่สมดุลจากการผลิตของภาคการเกษตรไทย นางพัชราภรณ์อัศวภูมิหรือพี่เอื้องเกษตรกรหมู่ที่ห้า ตำบลปงน้อย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย เป็นเกษตรกรผู้หนึ่งที่มีการปรับเปลี่ยนพืชให้เหมาะสมกับเขตพื้นที่ตามนโยบายภาครัฐ โดยพี่เอื้องมองเห็นความเสี่ยงจากการปลูกพืชที่ไม่เหมาะสมกับลักษณะของพื้นที่ และได้มีความสนใจที่จะหาแนวทางปรับเปลี่ยนพืชเข้ามาทดแทนบ้าง
เนื้อที่ตรงนี้ก็คือเป็นเนื้อที่ที่ ลุ่มดอนจ้าสิเฮ็ดนาก็คือเฮ็ดเฮ็ดก็บ่ได้ ผลเท่าใดเราก็เลยมีแนวทางคิดว่าเราสิปรับเปลี่ยนแบบใดดี ก็เลยมีแนวคิดจากทางเกษตร ของอำเภอมาแนะนำว่าควรสิปลูกต้นไม้ผสมผสาน คือได้ยินปุ๊บก็คือตัดสินใจเองเลย ว่าเราต้องเข้าร่วมโครงการนี้ละ คือโอกาสดีๆเข้ามาถึงเราแล้วจ้ะ คือเราก็มีพืชหลากหลายที่มา มาปลูกไว้ในแหล่งของเราอย่างบักโอที่ได้มาจากเพิ่นนี่ก็จะปลูกเป็นแถวเป็นแนวของมันแล้วก็บักพร้าวน้ำหอมก็ปลูกแซมไปนำจ้า
สำนักงานเกษตรอำเภอดอยหลวงได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ สร้างความเข้าใจให้คำปรึกษาแนะนำกับเกษตรกรที่สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการ โดยให้เกษตรกร คำนึงถึงสภาพแวดล้อม สภาพดิน สภาพภูมิอากาศ สภาพพื้นที่ ความลาดชัน รวมถึงแหล่งน้ำที่จะใช้ในการปรับเปลี่ยนกิจกรรมการปลูกพืชแบบผสมผสานให้สอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร และสอดคล้องกับความต้องการของตลาด
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากเลย ได้เปลี่ยนแนวคิดของเกษตรกรจากที่ว่าเคยเฮ็ดแต่นาเนาะ แต่นาแล้วมันก็คือบ่มันบ่ได้ผลอิหยังคือนาข้าวก็คือมีแต่กิน กินแล้วก็ขายก็คือบ่ได้เงินเท่าใดจ้ะ คือต้องกล้าเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนเสร็จเราก็บ่รู้ดอกว่า จะประสบความสำเร็จหรือบ่ประสบความสำเร็จ แต่ใจเรานี่ก็ต้องนำก่อน เราก็ต้องมีใจไปก่อนว่าเราเราอยากทำในจุดนี้ ภูมิใจ ภูมิใจมาก แล้วก็เต็มใจที่สิเฮ็ดต่อไป
เช่นเดียวกับนายคำ คำปา เกษตรกรหมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองป่าก่อ ในอำเภอเดียวกันนี้ ที่ได้มีการเข้าร่วมโครงการ และได้ปรับเปลี่ยนชนิดพืชจากเดิม ให้มีความเหมาะสมกับพื้นที่ของตนเช่นกัน ซึ่งลุงคำได้เล่าว่า เดิมทีก็ปลูกข้าวในพื้นที่นี้มาตลอด ผลผลิตไม่มากเท่าที่ควร อีกทั้งพื้นที่จุดนี้ไม่มีความเหมาะสมต่อการปลูกข้าวด้วย โดยลุงคำได้ปรับเปลี่ยนเป็นไม้ผล ได้แก่ มะพร้าว เงาะ มะม่วง เมื่อปรับเปลี่ยนแล้วก็ได้มีการเริ่มให้ผลผลิต เงินที่ได้จากการขายผลผลิตนี้ก็ช่วยจุนเจือรายได้ ทำให้มีรายได้ต่อเนื่อง ไม่จำเป็นต้องรอเพียงแต่การขายข้าวช่วงสิ้นปี ที่ไม่สามารถคาดการณ์ราคาได้แน่นอน ลุงคำยังบอกอีกว่า สิ่งสำคัญคือการกล้าปรับเปลี่ยนจากความเคยชินเดิมๆ ทำพืชที่เหมาะสมกับพื้นที่จริงๆ อยากให้เกษตรกรรายอื่นที่มีพื้นที่ไม่เหมาะสม ได้ปรับเปลี่ยนพืชปลูกใหม่ และอยากให้มีการสนับสนุนเช่นนี้ต่อๆไปอีก